สวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวอุบลนะครับ ภารกิจที่ได้รับมอบหมายในมื้อนี้นะครับ หรืองานเนี่ยที่ต้อง ทำต่อไปก็คือ การเคลียร์หินโหนกนี่ครับ โคกนี่นะพี่น้องเอาออกนะ ต้องเคลียร์ออกครับเพราะว่าต้องสร้างตัวอาคารบนนี้ครับ เขาขุดถิ่มไว้สูงเลยพี่น้องยื่นแขน บ่ถึงครับ เข้าไปใกล้ก็อันตรายที่เมื่อเฮางัดแล้วเข้าไปใกล้ไปงัดนี่ อันตรายที่หินก้อนใหญ่ๆจะกิ่งลงมาใส่รถเฮานะครับ ภารกิจที่ต้องรับผิดชอบ ในงานนี้คือ ต้องเอาออกเบิดเลย หินค่อนข้างจะเอาออกยาก เพราะว่ามันเป็นหินที่เบิ่งลายยากจักหน่อยครับพี่น้องแต่ก็ค่อนข้างจะทับกันจากขวามาซ้ายอยู่ แต่เป็นหินลักษณะดีว่า ดานแข็งครับ ไม่เหมือนหินกาบหินผุนะพี่น้อง นี่มาเบิ่งฟังนี่แห่งอันตรายครับพี่น้อง โอ้ เขาเจ้าขุดถิ่มไว้แล้วก็ถิ่มไว้เป็นโหนกจังซี่ครับ แล้วให้เฮามาจัดการที่หลังนี่มันอันตรายครับ เบิ่งแล้วซอย บ่าวอุบลคอมเมนต์แน่ว่า สิวางแผนแบบใดดีครับผมนี่เดี๋ยวเดินเบิ่งรอบๆเลยนะครับ ความสูงน่าจะ10 เมตร10 เมตรขึ้นนะครับ เบิ่งในกล้องอาจจะบ่สูงนะ แต่ความจริงแล้วสูงมากครับ ยิ่งก้อนที่เห็นนี่พี่น้องโอ้ใหญ่ครับ สิเอาออกจังไดซั่นดอก เดี๋ยวแมคโครเกาะลงกระยานมันทับเจ้าของนะครับอันตรายนะทำงานแบบนี้บ่ควรจะ ทำด้วยความประมาทนะพี่น้อง เนี่ยเขาจะเอา ทิ้งไว้เป็นก้อนจังซี่นะครับยานะครับยาเอามือมุกี้นี่ไปสั่ว หรือไปแทงดินที่อยู่ด้านล่างเขานะด้านล่างก้อนหินก้อนนี้เห็นบ่พี่น้อง ซึ่งมันเป็นก้อนใหญ่นะ ถ้าเกิดทำไปสั่วมันมีโอกาสที่จะร่วงอยู่แล้วเนาะ นะมันเหลืออีกนิดเดียวก็จะร่วงนะเห็นบ่พี่น้อง ถ้าเกิดเขาเอาไปสั่วนะ ยื่นแขนเข้าไปแทงข้างใต้เขาเนาะ หล่นปึ๊บลงมาทับแขนเขานี่แขนไมโครเขานี่ครับ พังแน่นอนครับ อันตรายนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่บ่าวอุบลได้ทำการแคะออกบ้างนะครับ ที่เหลือก็ต้องอาศัยรถแยกครับพี่น้อง ถึงแมคโครที่บ่าวอุบลครับบ่สามารถงัดออกได้นะครับต่อให้เป็น36ก็งัดออกบ่ได้ดอกพี่น้องนี่ เป็นโขดใหญ่ครับ การวางแผนต้อง ทำให้เป็นขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนที่บ่าวอุบล นึกออกนะครับแล้วก็ <coughs> พิจารณาแล้ว บ่าวอุบลวางแผนว่าจะแยกปูทางตัวเองขึ้นไปเนาะ เนี่ยพี่น้อง สิเห็นนะลักษณะของเขาจะ เป็นโค้งขึ้นไปเนาะ บ่าวอุบลจะให้รถแยกนะครับ วางแผนกันแล้ว จะให้รถแยก แยกข้างนี้ไล่ขึ้นไปครับ แล้วก็นำหินที่แยก ปูเป็นฐานยืนขึ้นไปครับ เพื่อจะได้นำรถขึ้นไปยืนข้างบนนะครับ ยืนเท่าที่มือเฮายืนได้สะดวกและปลอดภัยเนาะ ถ้าเกิดเฮาทำการแยกอยู่ข้างล่างนี่ แขนแมคโครยื่นเข้าไปนี่ หนึ่ง เมื่อแยกแล้ว โอกาสที่หินจะกระเด็นมาใส่หัวเฮา แล้วก็ถล่มลงมาทับเฮาเองนี่สูงนะครับ บ่าวอุบลก็เลยวางแผนว่าให้แยกแล้วก็ปูทางขึ้นไปเนาะ หรือพี่น้องเพื่อนๆที่ขับแมคโครล่ะ มีความเห็นความคิดในการวางแผนงานตัวนี้จั่งใด ก็แนะนำได้ครับ แนะนำการวางแผนได้นะ เผื่อบ่าวอุบลเห็นแล้วมีประโยชน์ก็ <coughs> ขออภัยครับ จะนำมาเป็นข้อมูลในการทำงานต่อๆไปนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอุบลจะเช็ครถก่อน แล้วก็ทำการบูครับ แงะไปพี่น้อง ซ้ำรถแยกมารถแยกไปแยกงานอื่นอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมาครับ น่าจะเกือบมื้อแล้วมั้ง บ่าวอุบลก็จะแงะแมคโครน้อยเฮานี่แหละ 320 GC คันนี้นะครับ โอ้ บ่าวอุบลก็แงะออกไปได้หลายแล้วเด้ นี่ เดี๋ยวจะแงะไอ้ส่วนที่มันเป็นก้อนๆเล็กๆน้อยๆนี่ แงะได้ก็แงะไปก่อนครับ แงะนะพี่น้อง บ่แม่นงัดนะ ถ้างัดก็คือจะออกแรงเต็มที่นะ แต่การแงะคือการแซะแซะแซะ บ่ออกกะพอ บ่ไหวกะบ่ฝืนครับพี่น้อง โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งอิหยังล่ะ ภารกิจที่บ่าวอุบลได้รับผิดชอบมาครับ น่าติดตามว่าจากนี้ไปสิใช้เวลากี่มื้อถึงจะเคลียร์หินโหนกนี่ออกเบิดนะครับ สภาพตอนนี้ครับ เมื่อเคลียร์แล้วจะเป็นอย่างไร ติดตามครับพี่น้อง รับชมกันครับ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆในการทำงาน ในการขับแมคโคร เดี๋ยวจะมาแนะนำให้พี่น้องรับฟังรับชมครับ เพื่อได้เกิดประโยชน์กับคนที่หัดขับและชื่นชอบด้วยพี่น้อง โอเคครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดใจให้บ่าวอุบลในเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลมีคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ฝากติดตามนะครับ